เกาะทุกกระแสเที่ยงตรงทุกประเด็นเสนอข่าวไม่เลือกข้าง SMS ข่าวด่วน New Plus สมัครวันนี้ใช้ฟรี 15 วัน
รู้ลึกวงการบันเทิงก่อนใคร เจาะทุกประเด็นข่าวร้อนกับ SMS ข่าวบันเทิง New Plus สมัครวันนี้ใช้ฟรี 15 วัน
ถ้ามีคนแบบว่ามาอวยพรวันเกิดเราผิดวันอะไรเงี้ยเราจะรู้สึกยังไงบ้าง
<laughs> ก็ตลกครับ
อืมตลกอย่างเดียว
ก็ตลก ครับก็ตลกคุณมันไม่ใช่วันเกิดผม
อ๋อ
หรือว่าถ้าเป็นใครที่แบบ เราดูแบบน่าแกล้งหน่อยเราก็จะ ขอบคุณมากรับเข้าไป
อ๋อ อ๋อก็คือมีวิธีการตอบกลับว่าขอบคุณมากอย่างงี้
โอ้ขอบคุณมากครับโอ้คุณนี่แม่นจริงๆในเรื่องของวันเกิดผมคุณรู้ประวัติผมดีจริงๆขอบคุณมากๆครับอาจจะกวนเขาไป
เออ อ่า
แต่ว่าถ้าเป็นคนปกติทั่วไปที่เราไม่สนิทเราก็อาจจะ ไม่ใช่วันเกิดผมครับคงจะตลกตลกว่าเขาจำผิด
แล้วเรามีแบบว่าน้อยใจเลยไหมที่แบบว่าเอ้ยเขาอวยพรผิดวันอะไรอย่างเงี้ย
ไม่หรอกครับ
อืมไม่น้อยใจ
ครับ น้อยใจทำไมเรื่องเล็กแค่นี้ครับ
แล้วประสบการณ์ของโตโน่เคยแบบว่าเจออย่างนี้บ้างไหมครับแบบประสบการณ์จริงๆแบบว่าคนโทรมาอวยพรผิดวันอะไรอย่างเงี้ยไม่เจอ
ยังไม่เคยเจอครับแต่มีแบบอวยพรช้าครับ
หรอ
อย่างเช่น เลยมาวันหนึ่งแล้วเราก็บอกว่านี่คุณวันเกิดผมนี่มันเมื่อวานนะคุณทำไมอวยพรช้า
ครับ
เขาก็จะอ้างนู่นอ้างนี่ของเขาไปครับ
อาโตโน่แล้วสมมติว่าวันเกิดเรามาถึงจริงเงี้ยการรอคอยที่แบบว่าเขาจะให้โทรมาอวยพรคนแรกที่เราอยากจะรอคอยมากที่สุดคือใครเฝ้ารอเลยที่อยากให้เขาโทรมาอวยพรคนแรก
ถ้าเป็นตอนที่เรามีแฟนเราก็อยากให้เป็นแฟนเรานะครับโทรมาอวยพรคนที่เรารักที่สุดนะครับ
ครับ
หรือถ้าเรายังไม่มีแฟนแต่ว่าเรากำลังชอบใครอยู่เราก็อยากให้ คนที่เราชอบนั่นแหละ
อืม
โทรมาอวยพรวันเกิดเรา แต่ว่าสิ่งที่จะลืมไม่ได้เลยแล้วก็สำคัญที่สุดก็คือ การโทรไปขอบคุณหรือว่าการไปกราบเท้าคนที่ให้เราเกิดมานะครับ
อืมอาโตโน่ช่วยเล่าถึงความประทับใจวันเกิดที่ผ่านมาหรือมีใครแบบเซอร์ไพรส์ที่เราประทับใจให้กับคุณผู้ชมฟังหน่อยครับ
วันเกิดที่ผ่านมานี่
ที่เราประทับใจ
ประทับใจมากๆครับเพราะว่าแฟนคลับเขานัดกันที่หมู่บ้านราชาวดีครับ
อืม อืม
เป็นบ้านราชาวดีที่แบบ
เดี๋ยวว่า
เด็กผู้มีพิการซ้ำซ้อนนะครับแล้วเราได้มีโอกาสไปทำบุญแล้วก็ได้ร้องเพลงให้กับเด็กๆฟัง ผมมีความสุขมากครับ แล้วผมก็ดีใจมากที่ได้รู้จักกับพวกเขาก็คือแฟนคลับกองเชียร์ของผมครอบครัวของผมนะครับ